หนึ่งในโครงการที่ไม่ควรพลาดกับบ้านสไตล์เอสเธอร์ วันนี้อยู่กับหมูอยู่อย่างซายสวยอย่างเซ้น กับบ้านท่ารั้ว จะเป็นยังไงไปดู สำหรับบ้านหลังนี้นะคะ พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยสามสิบสอง ตารางเมตร ตั้งอยู่บนที่ดิน หกสิบสี่จุดสอง ตารางวา สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ สอง พื้นที่จอดรถค่ะ ในส่วนของพื้นที่จอดรถนะคะ ให้มาถึง สอง ที่จอดรถนะคะ พร้อมกับพื้นแบบทรายล้างและเบรกล้อด้านหลังเลยค่ะ เดินเข้ามานะคะ ก็จะเห็นในส่วนของประตูดิจิตอลดอร์ล็อกแบบนี้นะคะ ที่ให้ความปลอดภัยกับผู้อยู่อาศัย เข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะ โซนแรกนะคะ ก็จะเป็นโซนอเนกประสงค์พื้นต่างระดับนะคะ สามารถวางชั้นวางรองเท้าแบบนี้เลย เข้ามาข้างในนะคะ ก็จะเห็นโถงกว้างมากๆแบบนี้เลยนะคะ ให้ช่องแสงมาถึง สาม จุดด้วยกันในพื้นที่ใช้สอย สามจุดห้า เมตรค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นโซน living เชื่อมต่อมายังจุดรับประทานอาหาร และแยกโซนครัวอย่างชัดเจน เหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบกลิ่นรบกวนภายในบ้าน ตอบโจทย์สำหรับผู้พักอาศัยมากเลยค่ะ เข้ามานะคะก็จะเห็นฮูดดูดควันและเตาแบบนี้เลยนะคะ ถือว่าให้มาอย่างครบครันและไม่ลดสเปคแต่อย่างใดเลยนะคะ ที่สำคัญนะคะ ให้เคาน์เตอร์ครัวไทยมาแบบนี้นะคะ พร้อมกับซิงค์สองหลุมหนึ่งพักนะคะ ให้มาอย่างลงตัวเลยค่ะ เชื่อมต่อกับโซนซักล้างที่ให้มาพร้อมกับจุดปลั๊กก๊อกและท่อน้ำทิ้งค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นห้อง Master Bedroom ค่ะ เข้ามานะคะก็จะเห็นห้องกว้างๆแบบนี้เลยนะคะ พร้อมกับช่องแสงสองจุดด้วยกันค่ะ ช่องแสงนะคะให้มุ้งลวดแบบเปิดและหน้าต่างบานกระทุงที่ทำให้ห้องดูโล่งโปร่งใสมากยิ่งขึ้นค่ะ มาพร้อมกับห้องน้ำในตัวที่ให้สุขภัณฑ์มาอย่างครบครัน และกระจกบานใหญ่ที่ซ่อนไฟไว้ด้านหลังค่ะ เรามาดูในส่วนของห้องนอนที่สองกันเลยค่ะ ห้องนอนที่สองนะคะ ถือว่าไม่เล็กเลยนะคะ ให้ช่องแสงมาถึงหนึ่งจุดค่ะ ให้ขนาดมาถึง สามจุดสาม คูณ สามจุดเจ็ด เมตรค่ะ ในส่วนของห้องนอนที่สามนะคะ ให้มาแบบกว้างๆแบบนี้เลย ขนาด สามจุดเจ็ด คูณ สามจุดแปด เมตร ใช้เป็นห้องนอนรับรองแขกได้เลยนะคะ ห้องน้ำที่สองนะคะ ฟังก์ชันเหมือนห้องน้ำที่หนึ่งเลยนะคะ แถมยังให้พื้นต่างระดับกั้นโซนเปียกแห้งอีกด้วยค่ะ และปูกระเบื้องผนังให้มาแบบเต็มๆทั้งผนังแบบนี้เลยนะคะ ราคาบ้านหลังนี้นะคะจะอยู่ที่ สองล้านห้าแสนหกหมื่นแปดพันแปดร้อย บาทค่ะ สำหรับใครที่สนใจบ้านหลังนี้นะคะ สามารถดูรายละเอียดด้านล่างได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย